ละครสั้นเรื่องเที่ยว บ้านที่ พี่ญาญ่า ตอนหิมะตกไปรับชมกันเลยเย้ จุ๊บเหม่งเดี๋ยวนุชจะไปที่ บ้านพี่ญาญ่านะ โอเค เป็นไร เป็นไร อ้าวเป็นไร จุ๊บเหม่ง ไม่วิ่งไปไหนเนี่ย หิน ไปดีกว่า เฮ้ยถึงบ้านพี่เฟิร์นละ แม่ เต้น แม่เต้นอะไร วาวา ไม่ใช่โมเดลไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ใช่ค่ะ มาเฟิร์นมายาย่าไปเล่นกับพี่โมเดลกัน เอ้ยไปเล่นกับพี่โมเดลจะดีเหรอ ดีสินี่เพื่อนมาเล่นหิมะกันเย้เย้ทำไมเธอตัวสูงจังแม่ให้กินนมไอเออ่ะโอ้ AI หรือเปล่าพูด คำผิดอ่ะโอ้ AI AI เย้หิมะตกหิมะตกหิมะตก เย้เล่นหิมะตกกันไหมเนี่ย ไปเอาเก้าอี้ที่บ้านไหม งั้นเราไปกางร่มที่ตรงนี้ไหมไปอันเนี้ยโอเคก็ได้ชึบไงได้มาแล้วนะพี่เฟิร์น เดี๋ยวแม่เราจะทำไก่งวงให้อ๋อ จะทำไก่งวงเหรอ ใช่สิ สงสัยเด็กๆจะหิวแล้วมั้ง เนี่ยทำไก่งวงดีกว่ายับยับโว ไปเสิร์ฟเด็กๆด้านนอกดีกว่า โอ้ยหนาวเหลือเกินเฮ้ย เอายกขึ้นก่อน โอเคได้แล้ว กินดีกว่า ให้ไปแจกไปเซอร์ไพรส์ด้านนอกดีกว่าว่าเป็นไก่งวง โอ้ยกินดีกว่า ยำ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  โอ้อร่อยจังเลยยำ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  อร่อยจังเลย อร่อยจังเลยค่ะโอ้อร่อยมากเลยเหรอ อร่อยมากเลยปะ คุณพามาเที่ยวเมืองหิมะไหมที่จินตนา โอเค ลูกเดี๋ยวเด็กๆเดี๋ยวพ่อจะพาไป ที่ จินตนานะฮะจินตนาเย้เย้เย้พี่เฟิร์น น่าจะสนุกก็ได้นะพี่เฟิร์นอย่านั่งกัน แม่นะหนู อยากนั่งกับ เธอ อยากนั่งกับเธอเหรอ ใช่ใช่อีกแล้วอ่ะไม่เป็นไร โอ้ย จำเลนไม่ได้ละ หิมะก็ตกหนักเหลือเกิน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มองไม่เห็นเลนเหลือเกินเลย มาเที่ยวเมืองหิมะที่จินตนา เย่เย่เที่ยวหิมะที่จินตนาเลยเหรอคะใช่สิ พ่อจำทางนี้ไม่ได้แล้วนะยาย่าเมื่อก่อน ยังจำได้แบบแซ่บมาก แต่ตอนนี้จำไม่ได้ละ เฮ้ยมองไม่เห็นทางแล้วนะ โอ้ยนึกว่าไปแปลก มีแต่หิมะ เย้ถึงจินตนาแล้วเย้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  เย้เย้เดี๋ยวจะพาไป เที่ยวเมืองหิมะนะ เย้ ที่เป็นร้านคาเฟ่นะไม่ใช่ ที่เป็นร้านอะไรอะร้าน คาเฟ่มันอยู่ที่บังกานี่มันร้านอาหาร เย้ร้านอาหารเหรอใช่สิ รู้ว่าไปตักแอร์อยู่อยากไปเล่นหิมะที่จินตนา นี่ไง โอ้ยมองไม่เห็นทางเลย พอก็มองไม่เห็นทางเหมือนกัน โอ้ย ไปดีกว่า ถึงแล้ว เย้ ระวังไปบังกานะโอ้ย จอดตรงไหนดีจะเล่นตรงไหน เล่นตรงไหนก็ได้ค่ะที่มีปูนอิฐที่มีหิมะตกอ่ะ อ๋อ มีแอปเปิ้ลให้กินด้วยนะ โอเคหนูอยากกินแอปเปิ้ลนะกินไหม กินสิกินดีกว่า โอ้ยแอปเปิ้ลหรือมะม่วงเนี่ย เบี้ยวจังเลย เขาบอกว่าลูกว่า 2,000 นะลูก พ่อกินเหมือนกันนี่แหละ กินอีกลูกดิ อร่อยนี่นะ ไปดีกว่า เย้เล่นหิมะดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะบ๊ายบาย